ชาลืมเปิด
823โอเค
8 เดือนแล้วพี่เลิฟ
เองก็มีตังค์นี่หว่า
ใช่ครับเหรอ
วิ่งเฮียตกใจสัตว์ ไม่ได้เฮียอะไรเลย
เอ็กซ์มึงชวนกูไปถ่าย story
รีเบิร์ทีวีรุระเอรีเบิร์ทีวีรุระเอ
ใจมาอะไร โอ้ยไม่ได้เฮียอะไรเหรอเนี่ยไอ้สัตว์แล้วรถกูว่า20,000แล้วนะไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย โอ้ยเขาเปิดกาชาทีละเท่าไหร่กันน่ะไอ้สัตว์กูเปิดไป20,000ไม่ได้เฮียอะไรเลย
ไม่รู้ครับไม่ได้เปิด
สัตว์เอ้ย
เขากดกันทีละร้อยหลักร้อยกับ500อ่ะ
500ครับลุง500 500ครับ
ใช่ใช่ใช่
500 500ครับลุง
500นี่กี่ลูก
500
ก็500ลูกแหละ
อ๋อโอเค
5,000 บาท
ถ้าลุงใจถึงลุงมีกี่ลูกครับถ้าลุงใจถึงลุงเปิดหมดเลย
ไม่เอาไอ้เหี้ย กูไปดูคลิป
ถ้าได้คือ
ไม่กูไปดูคลิปไอ้เหี้ยบอลมาเปิด200,000ไอ้สัตว์
ใช่หรอ
ไม่เอาเออแม่งเปิด200,000ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ไม่รู้ดิ
เปิดทีเดียวเลยนะลุง
เออมันเปิด20,000ลูกไอ้สัตว์
เห็นโรเบิร์ต
จัด
ไอ้สุลต่านไอ้เพื่อนไอ้บอลน่ะกูไปดูคลิปมันมาเมื่อวานเนี่ย
ปกติเห็นโรเบิร์ตเขาเปิดทีละ500 500อ่ะ
4 เดือนแล้วนะตุน
อุ้ยกูไม่ได้ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ รถจริงหรอ
กลับมาต่อ14 เดือนแล้วพี่ชาย
ผมว่าแม่งไม่ work ว่ะเปิดทีละ200อ่ะ
มีแต่คนบอกว่า เค็มจัดแหละ
อะไรครับพี่
คือกาชา กูยังไม่ได้เติมเลยเนี่ยกูเพิ่งมีเน็ตเนี่ยกูเพิ่งซ่าได้เนี่ย
ต้องเปิด888อ่ะ ไอ้สูตรน้อยๆอ่ะ แล้วรถอะไรมันดีอะสองคันอะ
ครับลุง
ไอบอลมึงได้รถกี่คันอะ
ลุงครับแก๊งผมได้3 คันครับเติมไปรวมๆประมาณ400,000ครับลุงได้ 3 คันเอง
<laughs> แล้วรถแล้วอะไร
3 คันครับ
สวัสดีนะตุนลุง
ดีสุด
ลุงฟังนะผมเล่าให้ลุงฟังคือโคตรล็อกน้องผมเติมมา202,000เปิดทีเดียว
อ่า ว่ามาบอล อ่า อ่ากูเห็นแล้วก็ไอคลิปนั้นแหละกูเห็นแล้ว
ได้กล่องสุ่ม รถอะ 2 กล่องไงเฮียอย่างน่าอวด
เห็นแล้วโคตรเหี้ย แล้วต้องเปิดแบบไหนถึงจะได้เยอะ
เออ อันนี้คือเท่าที่ทดลองมานะครับลุงที่สุดอ่ะคือ
อ่า
9 เดือนแล้วนะครับ
50,000ครับรอบละ50,000คือดีสุดเลย
รอบละ 50,000
แล้วก็รอบละหมื่นครับ รอบละหมื่นกับ50,000ครับ10,000ก็บางทีก็ฟุกได้รถได้กล่องมาทีละสองสามกล่องเนี้ย
โอเคโอเค โอเคโอเค
ผมกว่าเปิดแสบแน่นอนครับลุง
โอเค
ลุงอย่าเพิ่งลุงยงลุง
อ่ะ
ผมจะให้ลุงจูนรถให้อ่ะลุงคิดเท่าไหร่อ่ะเบนซ์อ่ะคันนึง
อยู่บ้าน มาดูก่อนมาดูค่ารถก่อนยังไม่เคยจูเลยไอ้เหี้ยมาดูก่อน
เท่าไหร่ครับ ได้ครับได้ครับลุงขอบคุณครับ
เออ ทีละหมื่นเอ้ยไม่เอา888ละกัน ยา
รีเบิร์ทีวีเอชี
ว สัตว์ อย่า โอ้ย เช็คเอาดีๆโอ้ยได้แล้วอันนึงไอสัตว์ จะได้แล้วอันนึงเหลืออีก สามอัน หมดไปเกือบ50,000ไอ้เหี้ย
4 เดือนแล้วคะแบบรีเบิร์ทีวีเลิฟ
เออไอ้เหี้ยกล่องจูสามอันไอ้สัตว์ เหี้ยในรถคันนึง ไอ้เหี้ยอันนี้รวยอันนี้เท่าไหร่วะ912
ดีคะบอบอบอ
912เชี่ยคุ้มคุ้มคุ้มไอสัตว์อันเนี้ยคุ้มจัด ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยต้องเปลี่ยนสูตรว่ะ สองกล่องตอนนี้เขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ ไงผมก็ต้องได้รถคันหนึ่งอ่ะผมอยากได้สองคันเลยอ่ะ คิดว่า100,000ได้สักสองคันนะไอสัตว์ อือหือกูว่าไม่ได้สักคันชัวร์แล้วไอสัตว์ดูทรงนะนะไตอาจจะต้องเติมอีก โอ้โหไอ้เฮียเค็มปึ๊ด ไอ้ซาด เฮ้ยตอนนี้เขาปล้นกาชาได้ตอนยังอ่ะ
วันที่6ครับลุง
โอเค
ก็มันก็รวมสิ
3 เดือนแล้วนะตาแก่จะอยู่ไปยาวๆเลยตาแก่รักนะจุ๊บ
ขอบคุณครับซื้อหรอโอ้โหเฮียลืมไปว่ากล่องมันต้องสุ่มอีกไอ้เฮีย โอ้โหไอ้สัตว์ ได้ล้อดอกแรกอันเนี้ยได้ล้อซ้ำ ดูทรงไอ้เอ็กบอกล้อซ้ำไปเลย เฮ้ยได้อยู่ช่วงล่างรถไอ้สัตว์ ไม่ซ้ำ
10 เดือนละ
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ
สี่มันแจ็ค
จงออกมา ไส้แตกเชี่ย ไม่นะ100,000ไอ้เหี้ยไม่ได้รถ โอ้โหไอ้เหี้ยเศษกล่องจูนไอ้สัตว์
กับเปลี่ยนเป็นชื่อตามหูฟังพี่ใช่ไหม
100,000กูไม่ได้รถ
อะไรนะพี่100,000ไม่ได้อะไรเลยอะนะ
ไม่ได้รถ
เลิฟ
ไอ้สมเลขอะไร
1363ครับพี่
ลุงเรียกอะไรครับลุงเรียกอะไร
อะไรเอาอะไร1428อุ้ยอะไรอ่ะ เสกเหรอ
ไลออนได้เหรอ
เสกครับเสกมา
เท่าไหร่เสกยังไงโปรแกรมอะไรบอกหน่อย
.exe ครับ .exe ฉีดเอาครับฉีดเอา
เอาจากไหนเอามาจากไหนดี
เงินน้าครับ2 ล้านแล้วก็เงินที่ไปเก็บที่น้าไปกับพี่สมมาทั้งหมดครับ
โอเค ถือว่ายังได้อยู่ ถือว่ายังได้อยู่
สาวผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอยู่บนสเล้งฟิลไว้กับมัดแจงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคง
บางซื้อถั่วได้20อร่อยแต่ยังไม่ครับเอาไข่ตังค์ให้40เฮ้ยนี่จะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่20นี่ถุงแค่แบบจู่ใจไปเลยนุ่มบุก40ทางเอาเขาตรงแยกนะบางแบบหยิบโทรผสมเนี่ยเฮ้ยหนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบกจะลงเรือแต่ขออร่อยไม่เค็มไม่ขอเค็มเกลือไหนเจออย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟ้าด้วยซากกระเบือ
ซิงมาสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมค่าเราไว้น้องนับเงินขับรถชงเสาพังยับยิงสาวสาวเรียกร้องก็ไปหาสักครึ่งเห็นสุตีนไหมตัดกูจะเอาไปตัดมึงเอง
ผู้ชายขี้เกียจจำนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอย่าฟิลโรนัลโดแต่ลูกบอลเขาจะขายตอนเป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
เฮ้ยมีใครเติมเยอะบ้างไหมเนี่ยมีใครเติมเยอะปะในแก๊งเราอ่ะมีใครเติมเยอะปะ
ผมว่าผม
พี่มานี่พี่มา
ผมไม่ได้เติมครับ
เอาไอสัตว์พี่เปาเติมเท่าไหร่
ยังไม่เติมลุงเดี๋ยวว่าจะเติมอยู่ครับ
เอ้ย
ลุงเติมไปแล้วเหรอ
ใช่ผมไม่อยาก
ผมยังไม่เติมแต่ผมก็จะเติมอยู่แต่ยังไม่ได้เปิด
ผมไม่อยากเติมอีกผมจะขอ
ทำไมลุงเกลือเหรอ
ใช่ เออมันมีชื่อไอ้เฮียไลออนไอ้เฮียไลออนอยู่ไหนไอ้เฮียไลออนอยู่ไหนไอ้สัตว์เออถ้ากูไปขอของเขาเนี่ยไอ้เฮียโดนด่าวะสัตว์ที่ไหนวะทำไงถึงจะได้สองกล่องกูเปิดไปแสนนึงไอ้เหี้ยแล้วโทรศัพท์กูไปไหนเนี่ย
สวัสดีครับลุง
เดลิเปอร์ตีกับใครอีกแล้วพี่
อ้าว สาวขอจะขอเติมอีก20,000ไม่ได้รถ <laughs> พี่ว่าเท่าไหร่พี่ว่า10,000 กว่าบาท
ดีครับ
ก็เล่นอะไรสามอะไรมันนิดเดียวมันต้องมีอ่ะ ก็เล่นไงก็เล่นเดี๋ยวลง stream ก็เล่นนี่ไง กูก็ไม่ได้หัวร้อนเลย
888
บ้านโอเคมันหลุดตรงนั้นอะ ไอเฮียทากะ
ไม่มันไม่ได้รถเนี่ยมึงเห็นไหมว่ากูไม่มีรถเลยกูได้กูขาดอีกแค่2 อันแล้วกูก็ได้แล้ว เนี่ย20,000สุดท้ายจริงๆไม่ขอ20,000สุดท้าย ขอสองสุดท้ายจริงๆ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาแค่นั้นแหละ งั้น30,000 25,000 25,000ก็เพิ่มอีก5,000งั้น20,000ก็ได้
โอเคมันอยู่บ้านกันนะ
มันแถมก็เติม100,000มันแถมมาเท่าไหร่นะ พันลูกก็10,000อ่ะ อะไร ไอ้ไปเตอะหมื่นดึงเอ้ยแสนดึงหมื่นลูกแล้วก็แถมดึงหมื่น1,000ใช่ งงอะไรเนี่ย การ25,000มันก็จะแถมมาเป็น30,000พอดีไง ไม่20,000มันจะแถม2,000ไอ้เราจะแถม2,000 บาท ใช่200ลูกแต่ถ้าเติม25,000มันแถมอ่ะมันแถม5,000ไม่มันเป็นโปรโมชั่นใหม่ของไอเอ็ก กัน20,000โดนไปเลย เอ็กไง20,000ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้นะ
ใช่
เฮ้ยมีใครเปิดกาชาเยอะหรือเปล่ากูถามเนี่ย
ไม่เปิดเลยครับ
ไอ้เฮียไลออนอยู่ไหน
ผมเปิดไป
คุณลุงสวัสดีครับ
ลุง
อ๋อเหรอมึงเติมเหรอใครเติม
เคยไปซื้อถั่วแล้วโดนบังตบไหม
ผมเติมไป2,400 ลูกครับ
2,400 ลูก20,000ได้แล้วบ้าง
ไม่ได้ของทองสักชิ้นเลยครับ ไม่ถึง3 ล้านด้วย
ไม่เปิดรอดไม่เปิด ไอ้เซิร์ก
2 เดือน
ไปเที่ยวตังค์หมดยัง ยืม10,000ได้เปล่า เซิร์ก เซิร์กยืมตังค์10,000ได้มั้ย <laughs> เติมฟีฟ่าไปแล้ว60,000เหี้ย งบเหลือน้อยแล้วไอ้สัตว์ ไม่น่าเติมเลยเหี้ยเว้ย พี่เปาเติมเลยพี่เปา
เติมแล้วเติมแล้วเติมไปแล้ว
50,000ลูกเกิน
50,000 ลูก
ไม่ใช่
50,000 บาท
50,000 บาทไง
เฮ้ยมึงเติมเท่าไหร่อะไลออน
รีเบิร์ทีวีเลิฟรีเบิร์ทีวีเลิฟ
2,000 ลูกครับ
ได้ของทองไหม
ได้ไอชิ้นส่วนสุ่มมา
ดับลุงพูดอะไรอ่ะ
ขอได้ไหม
ลด3,000ได้ครับลุง
แลกอยากได้อะไรอยากได้อะไรแลก กูมีทุกอย่างอ่ะยกเว้นสีทองอ่ะกล่องจง
เอาเป็นพวกของตีปืนได้ไหมครับ
ของตีปืนอันไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยว
ของตีปืนชิ้นไอ้นี่ไงกล่องตีอาวุธไง
ได้ครับได้
เอาไปเอาไป
ไม่รู้เรื่อง
เลข
แต่ผมเอาไปเก็บแล้วครับลุง
มึงเก็บยังไปเอามาดิไปเอามาดิไปเอามาดิ
ดีหรือไม่ดีวะ
รีเบิร์ทีวีเลิฟ
ก็รถทำงานไงพี่
รีเบิร์ทีวี
พี่เปาได้รถปะ
ได้
พูดอะไรอ่ะย่าผมเพิ่งมาหูมันมา
แม่กูไม่มึงเอาตังค์ไปเลี้ยงสาวอยู่แล้วกูไม่ยืมตังค์มึงหรอก
ไม่ลุงจะยืมตังค์ผมเหรอไอ้เดี๋ยวผมทักเดี๋ยวอ้อยอุบลวันรออยู่ลุงจะอะไรเดี๋ยวผม
ยืมสัก200,000ได้ไหม
รออุ้ยเยอะไป เงินมันโควต้าเต็มเดือนเป็น20,000 กว่า 30,000ยืมอ้อยใจได้อยู่ผมออกแทนหน้าแทนลุงได้ลุงจะเท่าไหร่
ไม่เป็นไร
เอง ลุงจะไปทำอะไรลุงเติมไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยลุงเติมไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย จะเอาอีกเหรอ ลุง
เออ
เติมไปเท่าไหร่แล้วเติมไปเท่าไหร่แล้ว
ไอเอ็ก ส่งสลิปไปแล้ว20,000 บาท เลข 1428
Sound muted.
อะไรนะ อะไรเซิร์ก
ลุงเติมไปเท่าไหร่แล้วลุงเติมไปเท่าไหร่แล้วกาชา
120,000
โอ้โห
กูขาดอีกไอ้เชี่ยมึงเชื่อไหมว่ากาชามันน่าส้นตีนอ่ะ มึงเชื่อปะ คือ อ่ะเซิร์กถ้ามึงจะได้รถอีกแค่ชิ้นเดียวอ่ะ มึงจะได้รถอีกชิ้นเดียวอ่ะ
เฮ้ยพี่เปาได้รถอีกแล้ว
มึงต้องเติมปะ
และถ้าลุงเติมมาอีก100,000เงี้ยแล้วได้ซ้ำหมดเลย
พี่เปาได้รถอีกแล้ว
ใช่ไง
โยชิ้นนั้นชิ้นเดียวอ่ะทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะอันนี้เราต่อ
ก็ไม่เติมไงถ้าแบบไหนก็ไม่เติมไงถ้าได้แค่ชิ้นเดียวอ่ะ
ไม่ขาดได้ทุกชิ้นยกเว้นชิ้นเดียวเหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อชิ้นเดียวเหรอก็ต้องโอ้โหก็ต้องเติมดิเฮีย
สมมติฐานอ่ะ
ต้องเติมดิพี่เปาครับ
ครับลุง
เดี๋ยวผมขอเปิดก็ได้20,000แป๊บนึงนะ
เฮ้ยพี่เปา เอาด้วยเหรอเนี่ย อะไรเนี่ย
ผมเติมแค่ 50,000เอง
11 เดือนแล้วครับลุง
อุ้ย แค่นี้ก็บอสแล้วครับพี่ชาย
เอาแม่งหมดเลยละกันไอ้สัตว์ให้มันจบไปเฮีย
ลูกขาดอะไรลูกขาดอะไรเผื่อเดี๋ยวผมเติมเนี่ย 5,000
แป๊บนึงแป๊บกำลังซูนอยู่กำลังน่าจะครบแล้วแหละอันเนี้ยครบ
ลูกขาดอะไร โอเค ได้เหรอ ผมจะเอา5,000นี่แหละช่วยลุงเองแค่แหละ ผมอุตส่าห์เหลือตังค์มาจากเกาะล้าน 5,000
ได้เครื่องยนต์มา 2 อันอ่ะ
ว่า
14 วันแล้วงับ
ที่รักขอหมื่นสุดท้ายได้ไหมสุดท้ายจริงๆเลย
ลุงผมได้เครื่องยนต์มาไอเนี้ย2 อันอ่ะรถ5 คันมั้ง
ผมว่าหมื่นสุดท้ายมา 2อัน
สวัสดีครับน้องเลิฟเซิร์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 ฟ
ไม่อยากขอคนอื่นนะไอ้เหี้ย
ยังเลยไม่เติมเลยเนี่ย
โอ้ยสัตว์
เอาตังค์ไปเลี้ยงหญิงมาแล้วเหลือ 5,000 บาทให้ตังค์5,000 บาท
ว่ายังไงมันก็ต้องซ้ำอ่ะไอ้เหี้ยยังไงก็ต้องซ้ำอ่ะ
ได้โอเค
ไอ้แก่
ที่รัก
บัวมาเนี่ยรู้
ขอหมื่นสุดท้ายได้ไหมตอนนี้มันขาดอีกอันเดียว
ฮัลโหล
มันขาดอีกอันเดียวเนี่ยหมื่นเดียวเขาได้100%เขาฟันธงแล้ว
ฮัลโหลแม็ก ฮัลโหลแม็ก เออ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เติมไงเดี๋ยวหาซื้อเอา
เออ เออ มันคัน
เขาแต่เขาคิดว่าหมื่นเดียวมันได้เลยไงมันจบ
มันคันเท่าไหร่วะ400 โลอ่ะ
หมื่นเดียวจริงๆสุดท้ายครับ
เดี๋ยวขอหาราคาก่อนว่าไปหาราคากลางหน่อยราคาไม่ใช่มี
ฟีฟ่าไม่เติมแล้ว ส่ง ส่
ราคามันเท่าไหร่อ่ะราคากลางคันละเท่าไหร่อ่ะ
งสลิปส่งสลิป ส่งสลิปแล้วบอกเลยบอกในเฟซมา
โอเคโอเคโอเคอ๋อโอเคโอเคโอเค
เปิดหลอดเหรอไม่เอาไม่อยากเปิด
9 เดือนแล้วครับ
ชิวคือของในนี้ผมก็สามารถแลกได้ผมมีตังค์อยู่ผมแลกได้ แต่แค่อยากให้มันจบไปเลยไง ผมแลกได้ผมแลกได้
รีเบิร์ทีวีเลิฟรีเบิร์ทีวีเลิฟรีเบิร์
เอ็กซ์อีก10,000ส่งสลิปแล้วครับ
เจอขอพรหน่อยพี่
1428ครับสุดหล่อ
ยังไม่รู้ว่ากี่ลูกพี่แต่ดอกไว้ดอก
ลุงกระเป๋าเบอร์อะไรครับ
แป๊บนึงกูได้ละตอนเนี้ยตานี้แหละไอ้สัตว์
จักรีเบิร์
กูบอกเลยว่าครบ
โชว์ไปโชว์ไป
ยังไงก็ครบ
เชียวนะคะ
3 ดอกเป็นของ
ฟีฟ่าเติมไปแล้ว80,000ไอ้เหี้ยอันนี้อีก130,000ไอ้สัตว์
1 ปีแล้วครับแบบตุนลุง
เจอพี่ได้นำโชคในชีวิตพี่2 ตัว
ไลออน1428น้อง
โอ้ยเกิดเดือนไหนนี่
เบอร์เจเบอร์เจเบอร์เจ24 11
อี
ได้ชิ้นส่วนไหนไปแล้วครับ
พี่เปาครับขอชิ้นส่วนหนึ่งได้ไหมครับอ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่พี่เปา
ครับลุง
พี่เปาครับขอชิ้นส่วนหนึ่งได้ไหมครับมีของ
ชิ้นส่วนอะไรครับลุง
พี่อยากได้อะไรครับแลกกัน
ผมจะขายอย่างเดียวเลยลุงผมมีเครื่องยนต์2 อัน
งั้นขอยืมก่อนพี่เปาขายเท่าไหร่
รีเบิร์ทีวีทาแดงรีเบิร์ทีวีทาแดง
ฮัลโหลลุง
พี่ขายใคร8 ล้านอะ
ฮะ
พี่ขายใคร8 ล้านชิ้นส่วนอันเดียวอันเนี้ยนะ
เผื่อต่อไงเผื่อต่อไง
งั้น500,000แล้วกัน
เขาขายกัน4 ล้านไม่ใช่เหรอลุง
ก็ขอหน่อยดิขันอันเดียวเองพี่เปา
เขา
ขอได้ไหมล่ะขอได้ไหมล่ะขอได้ไหมล่ะขอได้ไหมขอได้ไหม
เอ้ยเอาคืนมาอันนึงเอาคืนมาอันนึงไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์1211คืนมาอันนึงคืนมาอันนึงเลย1211คืนมาอันนึงก่อนคืนมาอันนึงก่อน
คือแล้วว้าคุณต้องได้อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้คือเอาขอใช่ไหมหรือว่าซื้อถ้าซื้อก็4 ล้าน
งานขอ
ไว้ฮะ
ขอ
7 เดือนแล้ว
มีอะไรมาแลกบ้างอ่ะ
พี่อยากได้อะไรอ่ะ
มีชิ้นส่วนอื่นป่ะมีชิ้นส่วนอื่นป่ะ
ไม่มีเลยชิ้นส่วนอื่นไม่มีเลยพี่อยากได้อะไร
ตังไงตัง
ตังไม่มีมีแต่เงินแก๊งอะจ่ายไม่ได้ต้องเป็นของกาชาอย่างเดียว
ใช่ครับพี่
อยากได้อะไรอ่ะ
รีเบิร์ทีวีเอ็ก
ไม่รู้อ่ะไม่มีอะไรแล้วมัน4 ล้านต้องได้อะไรอ่ะ4 ล้าน
ไม่เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวให้ตีบอกเดี๋ยวให้ตีบอกเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวหาอะไร
เท่ากับลุงติดเครื่องยนต์ผม1 ชิ้นนะ
คุณลุงครับผมขอกล่องตีขั้นสูงได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวกูให้ตีคำนวณก่อนว่าต้องจ่ายให้มึงเท่าไหร่
เอารถมาเอารถ400 โลมาคันหนึ่งก็ได้ลุง
ได้
ครับ
เอา400 โลใช่ไหมพี่เปามีไอ้รถไอ้นี่ใช่ไหมมาเลย
airdrop ทุกคนเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงต้องลุ้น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 แป๊บดี้ขอลุ้นก่อน
เกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวด
ลุงผมรอรถกาชาก็ได้
หลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจ
อ๋อ400โลเหรอพี่เอารถกาชาหรือ400โลเนี่ย พี่เอา400โลหรือเอารถกาชา
รถ400โลที่เป็นหัวลากไง
ต้องเก็บกุญแจคนอื่น
อ๋ออยู่ในนี้เหรอ
บางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีเอาเงินไทยไปเล่นเงินรูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยที
คันนี้เหรอ
ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอยู่บนสเล้งฟิลไว้กับมัดแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคบ
บางซื้อถั่วได้20อร่อยแต่ยังไม่ครับเอาไข่ตังค์ให้40จะถึงเรื่องไม่มีขายโลราคาแค่20ที่ถุง
รถกาชาป่ะคันนี้เหรอพี่เอาอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวไม่เอาก็ได้เดี๋ยวว่ากัน
โอเคโอเค
หนุ่มที่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบอกจะลงเรือ แค่มาขอแค่เกลือไหนเจออย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือ
ซิงมาสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบแบดบอยเห็น
ปวดหัวเพลงเฮี้ยนะไอ้เฮี้ยฟังแล้วปวดหัวว่ะ
กูไม่ดีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
น้อยกว่า3
ไอ้เฮี้ยบอดี้รถ
6 เดือนแล้ว
บอดี้รถเบรกเฮี้ย ล้อ ไอบอลไอบอล
นะครับลุง
มีบอดี้รถไหม
ครับลุง
มีบอดี้รถไหม
ดีครับลุง 4 ปีแล้วครับ
ในแก๊งไงครับมีน้องเปิดบ่อยอยู่เดี๋ยวผมไปหาลุงหน้าบ้านนะครับลุง
เออเร็วๆมันไม่กูมันมี airdrop ปะดิ
อ๋อได้หลัง airdrop ก็ได้ครับลุงผมจะไปรอ
สัตว์
ลุงครับสวัสดีครับ
ไอเจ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  ไอตีมี body เปล่ามี body เปล่า มี body เปล่ามี body เปล่า
ตีไปลงไปบอกต้อง body อะไรอย่ามานั่งกับพนันกันเลย
ไม่มี body หรือเปล่า
อาจารย์ใจแล้วเหมือนกันนะ
ไอเจเยี่ยมี body หรือเปล่าไอสัตว์ กูถามมึงเนี่ย
ว่าจะไป20,000ไม่ได้ทองเหี้ยอะไรเลยสักอันเลยไม่ได้งอบทั้งวันเลยเมื่อวานอะ
177
ไปย้ำทำไม เข้าไปดูในกลุ่ม JK นู่น ยังไงอ่ะ
กู130,000กูยังต้องมาหาอยู่เนี่ยกูขาดแค่อันเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
เอออย่างวัวเนี่ยไม่ได้สักอันก็ยังดีอะแต่ลุงเติมไปทั้ง200,000
ไม่เว้ยตอนแรกอะกูเติมแสนไม่กูเติมแสนเดียวกูกะจะจบเลยจบคือได้แน่ๆรถคันนึงอะตอนแรกอะอยากได้2 คันแต่ไม่ไหว กะจะเติมแสนนึงแบบได้รถคันนึงแต่เนี่ย พอแสนนึงอะมันขาดอีก2 อันเว้ยแล้วมึงคิดว่ากูควรเอาไปขายหรือควรต่อ
เออมันก็ต้องต่อเลย
เอออย่างเหี้ยเลยสัตว์
เนี่ยแม่งการตลาดเกินไปวะ เออเกินไปไหมอ่ะ เออใช่ไหมแจ็ค
นาฬิกาอ๋อนาฬิกา
นักหนึ่ง
นาฬิกาซื้อของถมไม่เยี่ยที่ผมใส่อ่ะ
ของ
ปลอม
น้องไฮแจ็คมันเข้ามาพอดีแล้วผมก็แบบเอ้ย
ประมาณ
ตอนวันนี้แหละ
ผมแสนกว่าครับนาฬิกาผมใส่แสนกว่าบาทเอง
3 โมงเสร็จน้องมาหาบิด
งานไวขนาดนั้นเลยเหรอ
หาบิดครึ่ง